มีศีลก็สุขล้ำ ตรงกันข้ามถ้ามีธรรม ก็แสนที่จะสุขใจ ศีลดีสมาธิเกิดปัญญาแจ้ง ขอความดีงามจงบังเกิดมีแก่พระมหาเถระ พระเถระพระมัชฌิมนวกะ อีกทั้งบรรดาสามเณรน้อยขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธาปัสสาทะมีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาพบกันอีกแล้ว เสียงเจิดแจ้วธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง นันทิโย ด็อกเตอร์พระครูพิศิษฏ์ประชานาถ เจ้าอาวาสวัดอินทาราม อยู่ตำบลเมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ทุกวันเวลาเดียวกันนี้นะโยม ธรรมะมีสติ ธรรมะออนไลน์ ธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดง แบบลมพัดชายเขานะโยม เมื่อเช้า ถึงตอนที่ว่า ถ้าจิตตั้งไว้ผิดเนี่ย เหมือนจิตตั้งยิงโฟกัสไว้ผิดเนี่ย ติดกระดุมผิดเม็ดแรกมันผิดตลอดนะโยม จิตตั้งไว้ผิดก็ถูกอำนาจ ฝ่ายชั่วฝ่ายต่ำครอบงำจิต ย่อมจะทำความหายนะ ความพินาศย่อยยับ มาสู่ชีวิต ของตนเอง นี่ก็ไฟมารายการก็จะมาเผาชีวิตตัวเอง อันนี้สำคัญนะโยมนะ นั้นต้อง ตั้งจิตให้ถูกนะโยม ตั้งจิตให้เป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกมีความเห็นชอบ อย่าเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด เห็นผิดจากทำนองคองธรรม เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นความชั่วเป็นความดี นั้นตรงกันข้าม กับการที่ฝึกจิต ฝึกฝน อบรมตน ให้เป็นคนดี ตั้งใจไว้ชอบ ประกอบไว้ถูกทาง ประกอบไว้ถูกทาง ย่อม ให้สิ่งที่ใครๆ ไม่สามารถจะให้ได้ นักปราชญ์ ทั้งหลายกระทำมาแล้ว มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น พระองค์ทรงสอนอะไร แก่เวไนยสัตว์ ทรงอบรม บ่มนิสัยขัดเกลา ฝึกฝนจิต เพราะจิตของคนที่ฝึกดีแล้ว ฝึกฝนอบรมดีแล้ว ย่อมนำความสุข ย่อมนำความสุขมาให้ กับคนที่ฝึกจิตอบรมจิตฝึกฝนจิตบังคับจิต เขาจะได้รับแต่ความสุขนิยมนะ จึงมีคำบาลีว่าไว้ อาจิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขา จิตผู้ใด ที่จะละจากสังขารโลกนี้ไปแล้วจิต ของผู้นั้นเขาไม่ เศร้าหมองใดๆเลย สุคติสวรรค์ก็เป็นที่หวังได้สำหรับบุคคลผู้นั้น อันนี้สำคัญนะโยม สำคัญมากทีเดียว ก็นำเสนอบ่อยนะโยมนะ ที่นำเสนอบ่อยนี่ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่เอามะพร้าวห้าวมาขายสวนหรือว่าซ้ำบ่อยย้ำบ่อยเตือนบ่อย เพื่อโยมจดจำไว้เป็นเนติแบบอย่าง เอาไปเล่า ให้ลูกหลานเหลนหลนฟังได้ว่า จิตของคนที่ฝึกดีแล้วอบรมดีแล้ว ก็มี อุบาสกนามว่าธรรมิกะอุบาสกเนี่ย เป็นตัวอย่างแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเป็นอย่างดีเยี่ยมทีเดียว เพราะอุบาสกผู้นี้เป็นคนใจบุญ เป็นบัณฑิตเป็นชาวบ้าน ที่ฝึกฝนอบรมจิต บังคับจิตให้ทำแต่ความดี ถึงวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำใครจะไปหา คุณลุงธรรมิกะ ที่บ้านไม่เจอ เพราะ คุณลุงไม่ได้อยู่บ้านนะโยม8 ค่ำ 15 ค่ำคุณลุงไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่วัด ไปถือโบสถศีล8ที่วัด ไปทำบุญที่วัด ไปสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำวัดเข้า ทำวัดค่ำที่วัด ไปฟังการเทศเช้าการเทศ บ่ายการ พระเทศค่ำ ที่วัด แล้วก็กินอาหารที่ไหนอ่ะกินข้าวก้นบาตรพระ มีความสุขนะโยม มีความสุข จารีตประเพณีวัฒนธรรม ชาวพุทธอย่างเนี้ย สืบทอดกันมาช้านานเลยนะโยม แต่มาช่วงหลังๆนี้เริ่มจะ หายไป เริ่มจะไม่มี ในพรรษาอาตมาบวชแรกๆพรรษาต้น16เนี่ย ก็ยังมีนะโยม ยังทันคุณตามอน จาตุรัส เป็นคุณตาของอาจารย์เกษมห่วงทอง คุณตามอนยังนำ ยังสามารถนำ ให้ อาราธนาศีลอาราธนาธรรม นำ ลูกหลานสวดมนต์ได้ ในคณะนั้นก็มีโยมแม่ของหลวงพ่อแดงหนึ่งละ เรียกว่า นอนกันที่วัดเลยนะโยม พอเช้าขึ้นค่ำหนึ่ง หรือ9 ค่ำก็เดินทางกลับ โดยเฉพาะสมัยโยมย่าอาตมาเนี่ย ตอนนั้นผมพ่อแดงยังเป็นเด็กมากเลยโยมป.2 ป.3 ป.4 เนี่ย พอโยมย่ากลับมา กินข้าวสบายอกสบายใจแล้ว พวกเราก็ไปถาม วันพระนี้พระท่านเทศอะไรมีนิทานอะไรมาเล่า ให้ลูกหลานฟังนะโยม แกจะมีนิทานมาเล่า ให้ ลูกหลานฟังทุกวันพระเลยนะโยม เนี่ยคน โบราณคนในอดีตเนี่ย เขาไม่ห่างวัดห่างวานะโยมนะ8 ค่ำ เขาก็ไปอยู่วัด15 ค่ำข้างขึ้นก็ไปอยู่วัด8 ค่ำข้างแรมก็ไปอยู่วัด15 ค่ำข้างแรมก็ไปอยู่วัดนะโยม เอาวัดเป็นที่พึ่งนะโยมไปทำความเพียรกัน ธรรมิกาอุบาสกก็ทำแบบนี้นะโยมนะ นี่เป็นธรรมิกาอุบาสกนี่ เป็นคนสมัยครั้งพุทธกาล 2,600 ปีนะโยม ทำแบบนี้แหละ พออายุมากขึ้นมากขึ้นเกิน80เนี่ย แต่ คนที่มาถือศีล ที่วัดมาฟังธรรมที่วัดเนี่ย จะไม่ค่อยหลงสตินะโยมสติ ยังแม่นยำ ธรรมิกาบาสกชราภาพมากแล้ว อยากจะฟัง ให้พระสวดสติปัฏฐานสูตร ไหนๆก็ คงไม่นานเราก็จะดับ เพราะเป็นผลไม้สุกงอมแล้ว เราคงจะดับไม่ช้านี่แหละ รู้ตัว ขอฟังให้พระสวดสติปัฏฐานสูตร ลูกๆก็ไปนิมนต์พระมา มัคคทายกอาราธนาศีลอาราธนา พระปริตร พระท่านก็สวดทีเดียว เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สวดสติปัฏฐานสูตร กายานุปัสสี วิหารติ สวดไปได้สักพักหนึ่ง ธรรมิกาบาสก ลุก ทำกวีกวาดเหมือนกับจะขับไล่ใคร พระตกใจเลยโอ้ ผู้สานิมนต์พระมาแต่ทำไมเนาะ อุบาสก ผู้นี้จึงขาดสติ ทุกวันพระตั้งเจอกันที่วัดทำไมไม่มีสติขาดสติได้อย่างไร พระท่านกลับเลย เราจะมาสวดสติปัฏฐานสูตรให้คน ขาดสติฟังได้อย่างไร กลับวัดไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะพระยังเป็นปุถุชนอยู่ ท่านรู้ไหมว่า ธรรมิกาบาสกเนี่ย เขาเห็นอะไร เนี่ย ธรรมิกาบาสกขับไล่เทวดา ทั้ง7ชั้น มาแย่งตัวเถียงกันเลยต้องมาขั้นชั้นนี่ต้องมารถชั้นนี่ ต้องมารถชั้นนี่ เสียงอึงมี่ไปหมดเลยแหละ ธรรมิกาบาสก ต้องส่งเสียงว่าให้หยุดก่อนหยุดก่อนเราจะฟังพระสวด เราจะฟังพระสวดเราจะฟังพระสวด กว่าจะหยุดได้นี่พระกลับวัดไปแล้วโยม ลูกๆทั้งหลายก็เสียใจว่าพ่อ ทุกวันพระพ่อปฏิบัติธรรมเป็นถือศีลแปดถือโบสถที่วัด แต่ทำไมพ่อมา เพ้อเจ้อเสียสติแล้ว ธรรมิกาบาสกบอกว่า อ๋อ ที่พระท่านไปนึกว่าเราขับไล่พระไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิด เราขับ ไล่เทวดาว่าอย่ามาเถียงกันอย่ามาแย่งเรา เราจะฟังสติปัฏฐานสูตรให้พระคุณเจ้า สวดสาธยายให้จบก่อน แล้วใครจะไปเชื่อลูกทั้งหลายไม่เชื่อ ไม่เห็นมีเลยพ่อรถที่ไหนมารอพ่อ น่ะรถรออยู่ยังรออยู่นั่นน่ะ ไปเอาพวงมาลัยมา ไปเอาพวงมาลัยมา แล้วก็ถามลูกทั้งหลายว่า เทวดาชั้นไหนที่เขาอยากจะผิงสิงสถิตอยู่กันเหลือเกิน ลูกก็ตอบได้ว่าชั้นดุสิตไงเล่า เป็นชั้นที่พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์คนที่ ทำบุญไว้เยอะ สร้างบารมีไว้เยอะ เขาก็ต้องไปจุติบนสวรรค์ชั้นดุสิตทางนั้นแหละ นั่นต้องไปชั้นดุสิต เอาพวงมาลัยมา แล้วก็โยนพวงมาลัยประกาศกล้องว่าขอให้พวงมาลัยของเรานั้น จงไปคล้องชงอยรถ ของชั้นดุสิตที่จะมารับเรา พวงมาลัยไปห้อยโตงเตงบนอากาศเลย ลูกเลยเชื่อโอ้ ที่พ่อกล่าวมานั้นเป็นความจริงทุกประการ ธรรมิกาบาสกจึงถือโอกาสแสดงธรรมะให้ลูกๆทั้งหลาย เอาเจ้าพนมมือ คำสั่งคำสอนของพ่อเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ลมหัวใจของพ่อเต้นละอ่อนแล้ว ฝากไว้ มรดก เลือกสวนไร่นารถลาบ้านช่องฉันมอบให้เธอหมดแล้ว แบ่งสรรปันส่วนยุติธรรมดีแล้ว แต่มรดกสุดท้ายฉันยังไม่ได้ให้เธอ ลูกนี่หูผึ่งเลยนะโยม คงจะมีอะไร ซุกซ่อนอยู่แล้วมั้งมรดกสุดท้ายคือมรดกธรรมะ เธออยากจะไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตกับฉัน พวกเธอต้องทำแบบฉันต้องเข้าวัด ฟังธรรมฟังเทศน์ถือศีลแปด ปฏิบัติเหมือนพ่อปฏิบัติพระเนี่ย นอบน้อมในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ฟังพระธรรมเทศนา ตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังตั้งใจจำ แล้วก็นำมาปฏิบัติเหมือนอย่างที่พ่อทำ มาจนลมหายใจสุดท้ายนี่แหละ แล้วเจ้าก็จะไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตเหมือนกับที่พ่อ จะไปด้วยประการฉะนี้ ลูกก็ยกมือประนมสาธุลูกจะปฏิบัติตาม คำสั่งสอน ของพ่อทุกสิ่งทุกประการจะขอรับมรดกสุดท้ายที่ พ่อธรรมิกะ อุบาสกมอบให้ด้วยความเต็มใจ จากนั้นก็ หมดลมหายใจ วิญญาณก็ไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต ด้วยประการฉะนี้แหละ เนี่ยพอเล่ามาเนี่ยมันเข้ากับบรรยากาศคนโบราณนะโยมนะ แต่คนปัจจุบันนี่ น้อยนะโยมนะเริ่มน้อยแล้ว แค่ฟังพระสวดนี่ยังอยู่กันไม่ได้โยมเพราะมีกิจที่จะต้องทำ แต่ไม่เป็นไรหลวงพ่อแดงแก้ปัญหาให้ ตอนนี้ ทำบุญวันพระส่งออนไลน์ไปถึงบ้านเลยโยม เหมือนกัน เหนือฝ่าโบราณหน่อยคือมี สัมโมทิยคาถา วันพระนี้พูดเรื่องอะไรวันพระนี้พูดเรื่องอะไร ไม่ได้เตรียมหัวม้วนนะโยมไปนึกเอา โลกปัจจุบัน โลกปัจจุบัน ตอนนี้มีแฟนเพจแฟนเฟซเพจ ไลน์คอมเมนต์มาเยอะว่า ทำต่อไปหลวงพ่อดีเหลือเกิน ทำให้ฉันไม่ต้องมาวัดก็ได้ฟังพระ สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน พาหุง8 บท นี่ ได้ถวายสังฆทานกับหลวงพ่ออิมานิมายังพันเต เนี่ย เหมือนจักขุมาเลยนะโยมนะหมู วิสัยทัศน์พระเจ้าวางไว้ว่า จักขุมาต้องมองให้ไกล ต้องมองให้ไกล นั้นอยากให้ทุกวัดเนี่ยทำเหมือนอย่างวัดอินทรามเนี่ย เราจะได้ใจชาวพุทธอีกเยอะเลยนะโยม เพราะไม่ต้องไปวัดก็ทำบุญที่บ้านได้ ได้ฟัง พระให้ศีลห้า จบจากศีลห้าแล้วก็สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนพาหุง8 ข้อ นาลาติเล นาลาคีลิง พุทธเจ้าชนะมารชนะ ช้างมาลาคีลิง ด้วย น้ำ ผู้ ตามภูเสนเมตตา ชนะ พญาช้างตกมันได้ด้วยเมตตา นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย เทคโนโลยี IT หรือภาษาการสื่อสารเนี่ยมีประโยชน์นะโยมนะ ถ้าเราใช้ให้ดีมีประโยชน์ ใช้ให้ดีมีประโยชน์อย่างหลวงพ่อแดงใช้อยู่เนี่ย เทศธรรมะทางออนไลน์ มาเช้าไม่ได้เทศนะโยมมาเช้ารีบเข้าบจร พรุ่งนี้ก็ต้องรีบเข้าบจรอีกวันหนึ่ง เดือนนี้อีกวันหนึ่งนะโยมนะ ต้องไปอีก2 วัน เนี่ยโยมบอกมาแล้วนี้ค่ะเหมือนฟังที่วัดสดๆเลยค่ะสุดยอด สุดยอด เขาเรียกว่าเรียนผูกต้องเรียนแก้ ในเมื่อโยมไม่มาวัดก็ ส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะโยมเนี่ย นี่ จักขุมาโยม พระเจ้าวางวิสัยทัศน์ไว้ให้ หลายชั่วอายุไขมาเลยนะโยมนะ นึกว่ายังไงในช่วงจาก 2,600 ปีแล้ว ชาวพุทธจะต้องเปลี่ยน character แน่นอน เป็นจริงทุกประการนะโยม แต่ก็โมทนาสาธุโยมก็ยังไม่ทิ้งวัดนะโยม บางโยมบอกว่าผมมาแต่มืดเลยนะ แต่ต้องรีบไปทำมาหากินไม่เป็นไรโยมขอให้มาอย่างเดียว ถ้าโยมมาอาตมาก็ยังมีข้าวฉันมี ขนมฉันมีกับข้าวฉัน ถ้าโยมไม่มาแล้วเป็นเรื่องเลยเนี่ยโยมยังมา ใจยังผูกพันอยู่ที่วัด ส่วนจะฟังพระสวดก็ไปเปิด ธรรมะจิตสบายธรรมะมีสติ นี่ เฟซไลน์หลวงพ่อแดง ธรรมะมีสติ พิมพ์ลงไป พระครูพิศิษฏ์ประชานาถหลวงพ่อแดงขึ้นเลย เนี่ย นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลทั้งหลาย วันนี้อาตมาเอาธรรมะเปรียบเทียบกับคนโบราณ กับยุคในสังคมปัจจุบันเนี่ย ต่างกันมากเลยนะโยมนะ เพราะคนโบราณนี่ถือว่า เดือนหนึ่งต้องพัก ให้แฉะความสุขกับชีวิตตัวเอง4 วันโยม ในช่วง4 วันที่โยมมาพักวันโยมได้อะไรไปเยอะเลยนะโยม ได้ไปเยอะพระท่านให้ไปเยอะ เนี่ย เพราะนั้นก็ เป็นโอกาสดีโยมได้ฟังหลวงพ่อแดงบรรยาย เข้าปีที่3นะโยมเนี่ย พอขึ้น65แล้วขึ้นปีที่3นะโยม ปีที่2ผ่านไปแล้วปีที่3นะโยม โยมต้องได้อะไรไป บ้างนะโยมนะไม่เสียเปล่าโยม ฟังธรรมะฟังบรรยายธรรมะไม่เสียเปล่าแน่โยม เนี่ย นั่นใครจะทำอย่างธรรมิกะอุบาสกก็ อยู่ที่บ้านก็ทำได้นะโยมไม่ใช่ทำไม่ได้ ถือศีลแปดที่บ้านก็ทำได้ มันก็บอก ก็นั่งกรรมฐานต้องไปในป่า อยู่ในบ้านนี่แหละ ทำได้ เขากำลัง เปิดชาโดเสียงดัง กระหึ่มเลย ถ้าเราจิตจะเป็นสมาธิเราก็ทำสมาธิได้ เหมือนก็สวดพานยักษ์นี่ดังขนาดไหนนะโยมโอ้โห ผู้สวดเขา ต้องใช้แท่นพันวัตต์ พระองค์ หัวหน้าต้องขอโป่งเลย เวลายักษ์ออกมานี่ต้องทำเป็นเสียงยักษ์ แล้วเขาก็นิมนต์พระไปนั่งปก เราก็ต้องพยายาม ฝึกมาแล้วไม่ต้องกลัวนั่งไปสบายเอา คุณจะเทศคุณจะบรรยายก็ว่าไปฉันก็ฟังหลับตานั่ง มันมีวิธีแก้นะโยมนะอยู่ที่การฝึกอย่างเดียว เนี่ย งั้นดูดีกาหมดเวลาซะแล้วนะโยมนะ นั่นก็ฝากโยมว่าฝึกจิตให้เป็นสัมมาทิฏฐิให้ได้ สัมมาทิฏฐิฝ่ายดี มิจฉาทิฏฐิฝ่ายร้ายฝ่ายชั่ว ถ้าเป็นหนังก็เรียกตัวโกง สัมมาทิฏฐินี้ฝ่ายธรรมะ มิจฉาทิฏฐิฝ่ายอธรรม นั่นเราต้องเลือกสายธรรมะนะโยมนะ ขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในพระวรพุทธศาสนาจงมีความสุขมีความเจริญ เชิดช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงาน มีอายุวนะสุขะโภคะภระปฏิทานธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบแล้วด้วยธรรมอิจฉิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวัสมิจตุครบความปรารถนานั้นนั่น จงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จสมดังมโนรสมโนไม ดังใจที่ปรารถนาที่ตั้งใจไว้สมประสงค์จำนงหมาย ทุกสิ่งทุกประการเทอญ ขอเจริญพร